เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า การกลับมาล้างแค้นของเทพสงครามนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 126 กันแล้วนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับ อยากจะสนับสนุนลูกอิสานนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้โดยช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่มีเงินนะครับ จะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ กับผมนะครับจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเคล็ดวิชาทำลายล้างกันด้วยนะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ฮ่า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 นี่เหรอผู้คุมกฎอาวุโสทั้งห้าของสำนักชิงเวย พลังของข้าฟื้นฟูกลับมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจะเป็นเวลาตายของพวกแก ฮ่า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  เอ๊ะ เปลวเพลิงมัวหรือ อุ๊ย ตายแล้ว เจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย ครั้งหน้า พี่สาวจะทำให้เจ้าสบายสุดๆไปเลย เจ้าจะต้องกลายมาเป็นของเล่นของข้า เอ๊ะ รวมพลังเร็วเข้าฆ่าพวกมันเลย ได้ คิดเหรอว่าข้าจะอยู่ให้ข้าเหรอ ไป ค่อยมาใหม่วันหลัง ค่ะ นายท่าน เปลวเพลิง ชูเทียน จะรีบไปไหนกันล่ะ สือถู ชิวยู่ ผู้อำนวยการสำนักหยางสือระดับ9สือถู ชิวยู่ อย่าบังคับให้ข้าต้องร้าย เปลวเพลิงฉูเทียน อันดับ 11 ในการจัดอันดับไฟเวท หืม แล้วแกจะทำอะไรได้ แกบังคับข้าเองนะ วิชาลับไฟเก้าชั้นฟ้า ซือถูชิวยู่แกคอยดูเถอะ ฮึ ตะบะตกลงมาเหลือแค่เป่าหัวระดับ9งั้นเหรอ วันนี้อาจจะหนีไปได้ แต่เจอกันครั้งหน้าแกตาย ใต้เท้าคณบดี ถึงเปลวเพลิงชูเถียนจะหนีไปได้ แต่ก็โดนซัดพลังใส่จนตะบะลด ค้นหาละแวกนี้ให้ทั่วถ้าเจอก็ฆ่าทิ้งซะ ไปสิ ครับ เป็นพรสวรรค์ที่ร้ายกาจ อายุเท่านี้ก็ได้เป็นอย่างสือระดับ9เหมือนกับเท้าก้าวเข้าสู่ขั้น อูสิงไปแล้วหนึ่งข้าง ตอนที่127แต่ว่าทำไมถึงมาอยู่ในสำนักเล็กๆนี้ น่าสนใจ ยินชูขั้นหนึ่ง ดูสงบนิ่งซะจริง ท่านอาจารย์ท่านคณบดีงามมากเลย กลับกันเถอะ ใช่คุณชายเย่ชิงยุนหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือ คุณหนูเฉียวหลิงสั่งให้กับผมมาบอกว่า อาวุธเชื่อมเรียบร้อยแล้วให้คุณชายเย่เข้าไปรับ ได้ช่วยนำทางด้วย ช้างเจียกลับที่พักก่อนเลยครับอาจารย์ ใกล้จะถึงแล้วครับคุณชายเย่ ฮึฮึฮึ อ้าว ทนไม่ไหวแล้วเหรอ แบบนี้ก็ไม่สนุกสิ แก รู้อยู่แล้วงั้นเหรอ แกเดินตัวสั่นมาตลอดทาง หลังชื่นเหงื่อเป็นวง พอถึงนี่ค่อยผ่อนคลายขึ้นหน่อย มีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะที่ไม่รู้ ฮ่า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  รู้ว่าเป็นกับดักแต่ก็ยังกล้าก้าวเข้ามา ไม่เรียกโง่ ให้เรียกว่าอะไร คนของสกุลจินสินะ ใช่ พวกเรา เป็นคนของสกุลจิน แกฆ่านายน้อยของเรา เรา จะตัดแขนตัดขาแกซะ จัดการมัน ไม่จริง มันเป็นแค่หยินชูระดับหนึ่ง ใช้คนฝีมือดีสัก 3-4 คน ก็คงจะเพียงพอ บอกข้ามาเขาอยู่ที่ไหน ที่บ้านสกุลจิน ถ้าเก่าตงเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว สกุลจินของพวกแกไม่เหลือแม้แต่ซาก แหม ช่างพูดจาได้หนักแน่นเหี้ยมโหด น่าเสียดายที่ข้า นายน้อยไป เพราะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่จะตามมา แกคือคนสกุลเย่จากเขตมัวหรือสินะ สวะสกุลเย่ ข้าตัวเต็งผู้ชนะในการประลองมัวหรือ หลังจากมาถึงเมืองมัวหลัวหยาง ก็ได้ฉายาราชาเด็กใหม่ ของสำนักชิงเว่ยไม่ธรรมดา แกหมายความว่ายังไง ฮ่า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 หมายความว่ายังไงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ สกุลจินส่งคนไปเขตมัวหรือแล้วใช่ไหมพูดมา ตอนที่128อะไรกัน เราเป็นหยินชูระดับ6เชียวนะ กล้าดียังไง ข้าถามแกอยู่ ตอบมาว่าใช่หรือไม่ก็พอ อย่าทำให้ข้าเสียเวลา สกุลจินส่งคนไปเขตมัวหรือใช่หรือไม่ ใช่ ใช่ ในกลุ่มนั้นมีขั้นยางสือหรือเปล่า ไม่น่ามี พวกมันไปนานเท่าไหร่แล้ว ใช่ ใจกล้านักนะ แกทำหูหนวกสมองเหลวต่อหน้าข้าเหรอ แกนี่มันไม่มีเหตุผลเลยไหนบอกให้ข้าตอบแค่ใช่หรือไม่ไง แกถามแบบนี้แล้วข้าจะตอบยังไง ถึงจะเป็นแค่คนรับใช้แต่ข้าก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ต้องให้ข้าสั่งสอนสักหน่อยแล้วมั้ง ว่าเป็นคนควรทำตัวอย่างไร ไปได้1 วัน พวกเขาออกเดินทางไปเขตมัวหรือได้1 วันแล้ว พวกแก พาคนแคะไปขังไว้ที่ไหน ห้องใต้ดินของสนามประมูลสกุลจิน1 วัน ความเร็วของม้า น่าจะใกล้ถึงแล้ว พวกชั่วเอ้ย คนสกุลเย่ก็ต้องช่วย เก่าตงก็ต้องช่วย พลังเวท3ส่วนพอหรือเปล่า พอวางใจได้ ถ้าคนสกุลเย่กับเก๋าตงเป็นอะไรไป สกุลจินได้เจอกับข้าแน่ สำนักชิงเวย ฮึด ยา เอ๊ะอาจารย์ ชางเจีย นี่คือร่างแยกของอาจารย์เจ้าตามข้าไปเขตมัวหรือ อาจารย์ ครับผมอาจารย์ ตอนที่129จวนสกุลจิน หยุด ทำไม ข้ามาประมูลของไม่ได้เหรอ การประมูลเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เช้า ตอนนี้ฟ้าจะมืดอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ทหารมาจับมันไว้ ข้าสงสัยว่าคนผู้นี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับเย่ชิงยุน เอ๋ นี่คือวิธีการรับแขกของพวกแกเหรือ หยุดนะ คุณชายท่านนี้คือผู้ ที่ซื้อแกนเหล็กดำไปในราคาเทียบฟ้ามิใช่หรือ อะไรนะ จำเสียงข้าได้สินะ ใช่ ใช้ได้ใช้ได้ ใช่เขาจริงด้วย ท่าทางองอาจ ผ่าเผยตอนเสนอราคาจะลืมลงได้ยังไง ถ้าอยากได้ดิบได้ดีก็ต้องสนิทชิดเชื้อกับคนประเภทนี้ไว้ คุณชายเชิญข้างใน ข้าชื่อจินจื้อ เป็นผู้ประมูลของโรงประมูลแห่งนี้ ข้าแซ่จู นามว่าจูจิน ลงโทษสกุลจิน บังอาจ กล้าไม่เคารพสกุลจินถึงเพียงนี้ บ้านแม่แกสิ ใต้เท้าเขาพูดอยู่เป็นแค่องครักษ์ตัวเล็กๆมายุ่งอะไรด้วย นามนั้นพ่อแม่ตั้งให้คุณชายเขาเลือกเองได้หรือไง คุณชายโปรดอย่าถือสาเลยนะครับ จินจือ ถ้าไม่ใช่เพราะแก ซาจิน คนสกุลจินไม่เลี้ยงไอ้โง่อย่างแกไว้หรอก พวกนักฆ่าส่งข่าวกลับมาว่าเย่ชิงยุนยังไม่ตาย มันจะมาที่นี่เวลานี้ไอ้หมอนี่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเย่ชิงยุนแน่ จินจือ เหมือนเขาอยากตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้านะ คุณชายจูพวกคนต่ำต้อยสายตาก็ต้อยต่ำอย่าใส่ใจเลยครับ นั่นสิ ดีที่ท่านฉลาดไม่ถูก ท่าทีของพวกมันโน้มน้าวนับถือ ฮ่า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  คุณชายจูชมเกินไปแล้วแต่ข้าก็สายตาเฉียบแหลมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร คุณชายท่าทางองอาจมองยังไงก็ไม่ใช่คนธรรมดา จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเย่ชิงยุนได้ยังไง แน่นอน ว่าแต่ เย่ชิงยุนเนี่ยเป็นใคร สักคนที่ต้องตายนั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าใครสั่งใครสอนให้มันใจกล้าฆ่าจินต้าฟางไปได้ แถมมัน ยังซุกสุมกับคนนอกเผ่า ช่างไร้ยังอายยิ่งนัก จริงสิ ไม่ทราบว่าคุณชายจูมาด้วยเหตุอันใด พูดกันตามตรง ข้ามาจากเมืองหวังเฉิง มาที่นี่เพื่อเรื่อง เลือดมังกรโดยเฉพาะ เอ๊ะ หวังเฉิง มีหน้าล่ะ มิทราบว่ามาจากตระกูลใด ตระกูลกู ตระกูลกูนักปรุงยาอันดับหนึ่ง ถูกต้อง ที่นี่การป้องกันแน่นหนาเกาตงน่าจะถูกขังอยู่ที่นี่แหละ แต่ว่าท่านแซ่จูไม่ใช่เหรอ คนตระกูลจินใช้แช่จินกันทั้งตระกูลหรือ สกุลกูไม่มีเรื่องที่ต้องแทรกซึมจัดการหรือไง ฮ่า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 ข้าก็ลืมไป ไม่คิดเลยว่าคุณชายจูจะมีความคิดแยบยลลึกซึ้งถึงเพียงนี้ พวกเราสองคนหากร่วมมือกันก็เหมือนกับมังกรและหงส์โผบินบนฟากฟ้า กวากกวากกวากกากกาก อีปัญญาอ่อน พี่จู เราสองคนมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันดีไหม ตอนที่130เรื่องนี้ไว้ข้าทำธุระเสร็จแล้วค่อยว่ากัน ฮ่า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 ย่อมได้งั้นก็เอาตามนี้ จริงสิ ได้ยินท่านพูดถึงคนนอกเผ่า ข้าซักจะสนใจ พาข้าไปดูหน่อยได้ไหม เรื่องนี้ไม่ได้หรือ ท่านไม่ได้เห็นข้าเป็นพี่น้องจริงๆนี่นา ข้าก็นึกว่าท่านจะฉลาดกว่าใคร มีความสัมพันธ์อันดีกับสกุลกูไว้ อะจริงเหรอ ข้าจะพาไปดูเดี๋ยวนี้แหละ คุกสกุลจิน เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นคนนอกเผ่าอะไรนั่นเลย ไม่ได้หลอกข้ามาข้าใช่ไหม เกือบแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น คุกที่นี่ขังคนไว้เยอะเกินไปหน่อย ที่จริงไอ้เผ่าคุณแค่นั่น ก็ไม่ได้น่าสนใจมากมายเพราะที่นี่ขังคนที่แข็งแกร่ง ท่านคงยังไม่ยอมรับข้าจริงๆสินะ จะพูดก็ไม่พูด มีเรื่องปิดบังกันแบบนี้ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ บอกคุณชายจูไป ก็ไม่เป็นไร ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันแล้ว ฮ่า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  แต่เรื่องที่ข้าเล่า ห้ามเอาไปพูดข้างนอกเด็ดขาดนะ ได้ ที่นี่ คุมขังคนคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์เกินจะกล่าวเอาไว้ สกุลจินของเรามีผู้ที่สามารถมองทะลุสวรรค์ของเขาได้ เขาบอกว่าพรสวรรค์ของเจ้าคนนั้น ถ้าจัดอันดับก็อยู่ใน5อันดับแรก น่าเสียดายที่เขาฆ่าลูกชายคนเล็กของประมุขสกุลจินไป ไม่อย่างนั้นไม่ว่าเขาจะเจ้าอารมณ์แค่ไหน ในวันพระจันทร์เต็มดวงสกุลจินของเราก็ต้องเลี้ยงเขาไว้เป็นทหารชั้นหนึ่งแน่นอน เอ๊ะ ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเลือดด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ ใช่ พี่จูรู้ได้ยังไง แต่ท่านประมุขสั่งไว้ เขาอยู่ที่ไหน ข้าอยากเจอเขา ก็แค่ประมุขเท่านั้นเอง มีอะไรน่ากลัว เอาไว้ข้าจะฆ่าเขา ให้ท่านขึ้นเป็นประมุขแทน เอ๊ะท่านโกหก บ้าเอ้ย ไม่น่าโดนจับได้หรอก พี่จู อย่าล้อข้าเล่นแบบนี้สิ คนอย่างข้าจะทำได้เหรอ ข้ารู้สึกว่าข้าทำไม่ได้แบบท่านประมุขเขาหรอก ท่านจะกลัวไปทำไม ฉลาดอย่างท่านทำได้อยู่แล้ว ยิ่งได้รับความช่วยเหลือ จากข้า ไม่มีอะไรต้องกลัว พี่จู ไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม ท่านจะช่วยให้ข้าได้เป็นประมุขสกุลจินจริงๆนะ แน่นอน ท่านไปพาเขามา ส่วนข้า จะไปดูคนแคะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ พี่จู นี่เป็นกุญแจของห้องขังคนแคะ รีบไปเถอะ ได้รับความช่วยเหลือจากท่าน ข้าก็สบายใจแล้ว ฮ่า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  เห็นแกโง่ขนาดนี้ ข้าก็สบายใจเหมือนกัน ไอ้คนเตี้ยแคะ ถ้าไม่ใช่เพราะก่อน พี่ใหญ่จะตาย ได้ส่งข่าวมาถึงข้า ข้าคงจะปล่อยให้แกหนีไปได้ซะแล้ว ข้าจะทรมานแก จนกว่าจะตาย ตอนที่131สกุลเย่เขตมัวหรือ มันต้องเป็นค่ำคืนที่นองไปด้วยเลือดแน่ พวกเราอ่อนแอ พวกเขาแข็งแกร่งในสายตาพวกเขาแล้ว ไม่ว่าคิดจะบดขยี้เรายังไง ก็ย่อมทำได้ ข้าพี่กายถวายชีวิต สกุลเย่ไม่มีคนขี้ขลาด สกุลเย่ไม่มีคนขี้ขลาด ฮ่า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 ไอ้พวกปัญญาอ่อน ข้าเองก็ขอสู้ตาย เดี๋ยวแกได้ตายสมใจแน่ สกุลเราไม่มีใครสู้ได้ ผู้อาวุโสใหญ่ มาทำให้มันจบเรื่องกันเลย เฮ้อ ไอ้พวกมดปวก ฮ่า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 พวกแก กำลังรอให้เย่ชิงยุนปรากฏตัวอยู่ละสิ อย่าหวังเลยป่านนี้ มันโดนคนสกุลจิน ของเราฆ่าตายไปแล้ว อะไร แกว่าอะไรนะ เฮ้อเฮ้อ ข้าบอกว่าเย่ชิงยุนตายแล้ว ดันมีเรื่องกับคนที่ไม่ควรหาเรื่อง จุดจบก็เป็นแบบนี้ล่ะ แกอีกแค่ตระกูลเล็กๆอย่างสกุลเย่กล้ามีเรื่อง กับคนสกุลจินของเรา หยุดนะ เอื้อ ข้าจะฆ่าแก เฮ้อ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ หากกับผมนะครับ พูดผิดหรือว่าอ่านผิดหรือว่าอ่านติดติดขัดขัดตรงไหนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ หากทุกคนท่านไหนนะครับอยากจะแนะนำให้มังงะ มาให้แอดอ่านให้ฟังนะครับก็สามารถแนะนำได้นะครับทางคอมเมนต์เลยนะครับสามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับเพราะช่วงนี้แอดเองนะครับก็รู้สึกว่าไม่มีมังงะให้อ่านแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ